สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม JAV นะคะ มาจากกลุ่ม 004 ค่ะ พวกเรานะคะทำโปรเจกต์เรื่องโควิด -19 ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนากำลังระบาดอย่างหนักอยู่ในตอนนี้ ไวรัสชนิดนี้ร้ายแรงมากค่ะ ผู้ติดเชื้อสามารถตายได้ เราเลยตระหนักแล้วก็ใส่ใจกับตรงนี้ค่ะ เราเลยเลือกที่จะทำ AR มาค่ะ จุดประสงค์ของ AR ของกลุ่มเรานะคะ ก็คือเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับข้อมูลอย่างรอบด้านเกี่ยวกับไวรัสโควิดนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับข้อมูลนะคะ จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นของไวรัส อาการของไวรัส แล้วก็การเลือกหน้ากากอนามัยเป็นต้นค่ะ แล้วก็วิธีการใช้งานของเรานะคะ ง่ายๆเลยเพียงแค่โหลดแอปนะคะ แล้วก็สแกนที่ QR code แล้วก็สแกนใบที่เราแจกค่ะ ข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เชิญไปชมคลิปของเรากันได้เลยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนากำลังระบาดอย่างหนัก และเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ ไวรัสชนิดนี้มีอันตรายอย่างมาก ผู้ติดเชื้อสามารถถึงแก่ชีวิตได้ กลุ่มของเราจึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ จึงได้สร้าง AR ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสชนิดนี้ขึ้นค่ะ จุดประสงค์ของ AR ของกลุ่มเรานะคะ คือเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ผู้ใช้งานจะได้รับข้อมูลรอบด้าน เช่น การป้องกันตนเอง อาการของโรค และการเลือกหน้ากากอนามัย เป็นต้นค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เพียงแค่โหลดแอป สแกน QR Code และสแกนใบที่เราแจก เพียงแค่นี้ข้อมูลทุกอย่างก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ